สวัสดีค่ะ ดิฉัน ลูกหมูหทัยรัตน์จตุรวัฒนา กวีผู้พิการทางสายตา จะมาพาท่านผู้ชมไปดูการเรียนการสอนออนไลน์ของนักศึกษาปีสามและสี่
東南アジア文学賞東南アジア文学賞に
ภาควิชาภาษาไทย
ノミネートされましたね。
Tokyo University of Foreign Studies กันนะคะ
このあのลูกหมูが書いた
ลูกหมูได้รับเชิญจากอาจารย์แป๊บศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนิสาวิทยาปัญญานนท์ไปสอนน้องๆแต่งกลอนแปด
詩の本ですね。もっといろんな本を書いてます。このにさつは一番いろんな賞をもらってた
ร่วมกับนักเขียนตาบอดและน้องแพรวน้องพีช
あの本ですนะคะ
จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเนาะ
ลูกหมูเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานของคำ
เริ่ม
โอเค
จนถึงแผนผังฉันทลักษณ์กลอนแปดแบบคร่าวๆ
กลอนแปดทำไมเรียกกลอนแปดล่ะเพราะว่ากลอนแปด
ได้เรียนรู้ว่าการสอนนักศึกษาต่างชาติต้องเลือกใช้คำที่สื่อสารตรง
ก็คือ หนึ่งวรรคหนึ่งบรรทัดเนี่ย
ชัดเจน และมีศิลปะในการประยุกต์วิธีสอน
เราดูแผนผังกันเลยนะคะแผนผัง
ข้าวมันไก่ค่ะ
โอเค
โอ้
ข้าวมันไก่
เอามามาเอาคิดกันมาคิดกันมาเร็ว
ต้มยำกุ้ง
โอเค ถูกค่ะ
ภรรยาค่ะ
ถูกค่ะ
เมื่อบรรยายจบมีการแบ่งกลุ่มฝึกแต่งกลอน โดยมีนักศึกษาไทย พี่ๆนักเขียนตาบอด และนักศึกษาญี่ปุ่น ช่วยกันคิดช่วยกันแต่งภายใน สิบ นาที ก็ได้กลอนกันมากลุ่มละบท มาฟังตัวอย่างกลอนของน้องๆกันนะคะ
พรุ่งนี้วันเกิดของคุณแม่
ท่านดูแลฉันมาก่อนมากมาย
คุณแม่ชอบดอกไม้ อยากซื้อให้
แม่ดีใจที่ได้รับดอกไม้มา
ส่วนอาทิตย์ถัดมาเป็นตาของน้องๆบรรยายเกี่ยวกับกลอนภาษาญี่ปุ่นให้เราฟังบ้างค่ะ ครั้งนี้น้องๆนักศึกษาญี่ปุ่นนำเสนอกลอนประเภทต่างๆของญี่ปุ่น น้องๆยังเล่าถึงกวีหญิง มิซูสึคาเนโกะ
ผมจะเริ่มต้นด้วยการพูดเกี่ยวกับ
ที่ฆ่าตัวตายเพราะถูกห้ามทำงานหลังแต่งงาน
ประวัติของมิซูซุ
สะท้อนภาพผู้หญิงญี่ปุ่นในอดีตได้อย่างโหดร้าย
คาเนโกะครับ
การเข้าแอปพลิเคชันเรียนออนไลน์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เพื่อนๆผู้พิการทางสายตาก็สนุกสนานกับชั้นเรียนมากค่ะ
ชอบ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 กลอนที่ยกมา
กลอนไทย
หวังว่าหมดวิกฤตโควิดแล้ว
สนุกสนานกับพี่ๆ
นักเขียนตาบอดจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆนักศึกษาญี่ปุ่นอีกนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนภาษาไทยต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ อาริกาโตะ
พวกเราได้รับแรงบันดาลใจให้ให้เราเรียนภาษาไทยมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
รู้สึกสนุกและได้ความคิดหลากหลายค่ะ
หนูดีใจที่พี่ๆช่วยแต่งกลอนค่ะ
หทัยรัตน์จตุรวัฒนา อรดลแก้วประเสริฐ นักข่าวพลเมือง รายงานจากกรุงเทพมหานคร